เหนื่อยไหม อันผู้นางอยู่เหนื่อยบ่ มันเมื่อยมึงได้นางอาปากสวอยอยู่ อันผู้ยืนอยู่นี่ว่าสิปวดขาอยู่เด้แต่อีแม่ผู้นางอยู่ แค่ว่าเขาขออย่างละมิชิลีอยู่ แค่ว่าสมเอ้ากูก็ซื้อบัตรมาเบิ่งเนาะก็มาเบิ่งก็มาเบิ่งคักเบิ่งเนี่ย ตีตั๋วมานั่งเบิ่งอีหลี ก็คือซุ่มหีเขี้ยวอยู่หน้าห้านเลย นี่ นี่แต่สาวซ้ำน้อยเนี่ย มาขอเสียงสาวซ้ำน้อยเนี่ย มันต้องจังสี่ สาวซ้ำน้อยรุ่นนี้สเปคน้องโต้งสุรชัยเลย
เนี่ย
นะ เอา
เขาก็ออกมาหนึ่ง
ลาลา
ไม่หนัง
มาบังรุ่นมาบังผู้สาวหนาเวทีไม่แต่รุ่นเจ้ามักเลย
เอาก็ว่าจังสั้น
เฮ้ยอย่ามาเบาคือหลายมักผู้เฒ่าว่าเป็นบอก
มักโยผู้เฒ่ากระได
เฮ้ยไปล่ำบ้านไหนหล่อสีผู้เฒ่าบ้านนั่นเนาะ
เนี่ย บอกไปตัว
อีหลีแม่อันนี้หามาข่อยเว้าแท้
เออ
จังไหนมือนั่นแม่ไปล่ำที่สุรินทร์แม่ มีย่ายอันนึงเฮ็ดกับเขามาให้แค่ว่าหมากบงหมากไม่แค่ว่าอันนั้นอันนี้เฒ่าคักอะไรสิหกสิบเจ็ดสิบแล้วล่ะข่อยเบิ่งซุ่ม จังไหนถือกับเขาก็มาอ่าน้องไม่น้องไม่น้องโต้งอยู่ใส่เพิ่นน่ะ ข่อยก็เลยว่าแม่ถ่าอยู่นี่ล่ะนั่งลงก่อนข่อยย่านแล้วยางบ่ไหว แม่นั่งลงก่อนข่อยเลยว่า
เออ
อันเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวข่อยไปเอิ้นมาให้ข่อยเลยยางมาบอกลาลาโต้งอันแม่เฮ็ดแม่ยกเพิ่นเฮ็ดกับเขามาฝากอันบ่แม่นแม่ผมหรอกครับเมียผมพุ่นน่ะ
เอาจะขายหนากันที่ละเนาะ
จังไหนมามักผู้เฒ่ามักมักผู้เฒ่านี่
เอารถนี่แหล้วมันได้ใส่เงินไว้มันรวยเร็วตัวหัวหน้า
ดิ
เออเงินเดือนตายตัวได้รถเนี่ย
อ้าวเงินเรียนเห็นงานเพิ่นก็มีก็ธรรมดาแหละเนาะ
บอมาเป็นเงินเดือนเงินงาน
เงินหยัง
เงินเดือนผู้เฒ่า
อ้าว บ่แม่นเบิดแล้วบ่ อีแม่มาขอป๋าผัวบ่
ปลาผัว
คนอีหยังมาเป็นตะสังกะดอ ลูกบ่รอแต่ว่าพี่คอยยัง ยี่สิบบาทเอาซ้ำนี่ได้ไหม ยี่สิบบาทเอาซ้ำนี่ อีแม่ว่าแต่ถ้ากูซื้อบัตรเขามากกูก็เบิดหลายล่ะ ทั้งตอนเลิกจะได้ซื้อลูกชิ้นไปฝากหลานอีกจะเป็นเอาคักเอาเนี่ย แม่ห้าง ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เด้อ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งหักแห้งกันพี่น้อง อยู่ดีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีแห้งปานไหนตุกติกหน่อยบ่เสียดเบียกเลย เมียมาพวกปะปะปันจะไล่จอนถึง
เอาประกาศประกาศให้เพิ่น
อ๋อมีเงินพร้อม
เออ
เออคันบ่มีเงินก็สิเว้าอีกขี้หนึ่ง เอา
เอาบ่แม่นกระดาษธรรมดาได้ดิให้หลานเขียนให้มาตาบ้านคุณได้ดิเออ
พี่ ใหม่พัชรีหีใหญ่มาก
ผมแม่นยุติเพิ่นเขียนว่าซั่น
จังเดี๋ยวจังเขียนแบงค์สั่น ให้เงินหนึ่งร้อยขอดูหีหน่อย
เอา มันแม่นติเดียวเนี่ย
จังไหนจะเขียนไปยังสั่นใหญ่ ซื้อบัตรมานี่มาจอบเบิ่งแต่หีข่อยนี่ดิ
เอาอ่านไหมอ่านไหม
จอกอ่านเบิ่งเบียงมาเชียร์ข่อย
ใส่เบิ่ง
เออ หาว่าข่อยพิติเว้าไป
ขอเพลงอีเท่าจริงใจ เพิ่งมาเจอใหม่ครั้งแรกสวยกว่าตัวจริงมาก
ฮะ ได้ ได้สวยกว่าตัวจริงบอกไหนกูนี่เป็นตัวจริงเนี่ย
เอาที่เจ้าเป็นตัวจริง
ถ้าสวยกว่าตัวจริงอะกูเป็นตัวไหน
จังแต่ว่าเป็นวิญญาณ
โอ๊ยนี่เป็นบอกไปทัวร์
เพิ่นขอเพลงที่เราจริงใจ
ขอให้ที่เรายิงใจเดี๋ยวจะให้ได้ผู้สาวเด้อ
ครับผมได้ฟังแน่นอน
จ้า ได้ฟังแน่นอนเพราะว่าผู้หลอกแล้วบ้านได้ตาย
แม่ตายกันสิได้ฟังอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ร้องเขาสิเปิดน้ำอยู่ดอก
ว่าตายง่ายเด้อกู ขอบคุณค่ะเยัย สมน้ำหน้าเอาเจ้ามาสมน้ำหน้าคอยเห็นยัง จังไงยืนเงินให้ข่อยยี่สิบบาทสมน้ำหน้าพะนั่น
หัวหน้าหัวหน้า
เจ้าคิดว่าเจ้าซื้อบัตรเขามาเบิ่งไม่มาสิให้เงินยี่สิบบาทสิบอกยังไงกับข่อยก็ได้เจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า
เจ้าไม่ต้องมาบอกเลยเจ้ามาใหม่ข่อยสมน้ำหน้าพะนั่น
บ่แม่น
เนี่ย
เจ้านั่นว่าเข้าใจ
เข้าใจยัง
เพิ่นไม่ได้สมนาเจ้า
ไม่ยัง
เขาขอเพลงสมน้ำนะ
อันนี้แม่จะไหน
เอาเอารอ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 
สงสัยไม่มีปัญหาว่าตรง รู้ปะ
บ่
เออกินก็กิน
หัว หัว
นี่ นี่
คอยคอยหัวแล้วสาเหตุที่อันน้ำปลาร้าสิริพรเพิ่นมาสนับสนุนเฮา
เป็นหยัง
หีเหม็นคือปลาแดก สามไหนกับว่า
สมน้ำหน้าตัวเอง
เออ
จัดให้ตามกระ ตรง
นะ เอาไปอย่างคือสั่นออกอากาศครับแท้คือว่าหนาวป่านนั้น
ข่อยไม่ได้สั้นหนาว
สั่นหยัง
ข่อยติด เศร้าโอเคโอเคเรียงระออกันหน่อยทงทง
เอาเถอะ ยังหล่อซื่อ
โอ้ย ซุ่มปอบเอ้ยมันขอจับหีกันมันยังไง ยกไปให้ตุ๊กกี้น้อยจับ จับได้ผู้เดียว จับมือได้อยู่ จับหีไม่ได้แต่มาดมหีได้ครับ
ๆเออ เอาเฮ็ดไปทั่วเลย
หัวใจนิสัยบ่ดี โอ้ยหลายๆผลงานเพลง เดี๋ยวจัดให้ผู้สาวหนาเวทีแต่ว่าขออนุญาตจัดให้เพลงที่ร้องได้สะก่อน
เออ
สมน้ำหน้าตัวเองจากไมค์พัสรีค่ะ อ้าว
จากนั้นไปร้อง
แม่นางแม่นาง
ผมว่าเป็นตะบลองไง
สินหลาย มาหาพี่น้องศรีสะเกษและสินหลายโลด
มันสิหลายโพดหรอกพี่
เมื่อใดออกอ้อหลายก็เพิ่นน่ะคือสนุก
เออ ไปเฮ็ดไป
แล้วเห็นว่าน้องผู้อาย อย่าเฝ้าได้อันนี้ เห็นที่ดำปีปี อย่าง
อยากร้องก็ร้องมาถือเป็นอะไร
เอาพ่อแม่นติ
เห็นว่าดำปีปีที่ไปฟังแผ่นไหน
ฟังไหมพัชรี
เห็นว่าดำปีปี
เห็นว่าดำปีปี อย่าเฝ้าอีดอกเอื้อกาย ขอ อมหำในเด้อจ้า เอามาถือกินแล้วเนี่ย
มันว่าถือ
มันยังไงมันจะสิถือ
ขอเบานำในเด้อไซ
อ๋อ ขอเบ้านำในเด้อชาย อายยัง บ่แน่ เม
ไอ้พวกเขาร้องได้ร้องไปหาเปลี่ยนชุดผมนะ ผู้ร้องได้เขาสิร้องเอง
ไปเปลี่ยนชุดก็พี่น้อง
พิเศษพี่น้องนาเวทีค่ะพิเศษพี่น้องอุทุมพรสุขุสุขในรอบนี้ค่ะ สาวเดือนนี้สาวผู้หาย เมาน้ำอายอายก็มองผู้คนก็ว่าดีพี่จะเอินพี่น้องก็บ่มองน้องแสนเส สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าหักเขาเอง หักอีหลีอลอย้อนคนรอแม่เขาลืมตอนเฮาเปล่าบ่แน่ โคตรจนแพ้บนนี้กันทางน้ำตายังก็อยู่โคตรจนแพ้บนนี้กันทางน้ำตายังก็อยู่เอาเอาใจนั่งมาสู่เจ็บให้ว่าสนเจ็บปวดหนักลงสักไหนเจ็บปานไหนก็สิหักเป็นตายเอางี้ไปสิหักเธอมันกันว่าโดนปากตัวที่โค เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายก็ส นโอ้คนจนยามนอนไอ้ก็มองแต่ใจนอเขาได้เกียบดาว สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แลกและคอยเอาใจพอคนไปเลยเขาหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเอาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเอาใส่นิ้วใส่ใส่แนวสรวยหมอแท้ใส่แหวนขาดบ่แม่นหักแค่ได้เลิกคนในบ้านแค่ในบัญชีอายผมไม่ความหมายก็นักยอม กว่าน้ำยอม ขอบคุณทุกกำลังใจระดับเวทีค่ะ สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรงรักคอยเอาใจพอคนไปเลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นถอดใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นถอดใส่นิ้วใส่ใส่แนวสรวยหมอแท้ใส่แหวนขาดบ่แม่นหักก็ได้เลิกคนในบ้านก็ได้บัญชีอายผมมีความหมายก็นักยอม กว่าน้ำยอม ขอบคุณเจโชคนักเลย ว่าแม่นสิว่าได้มา ขอบคุณด้วยนะคะไอเจนี่
เสียงประมือดังจากพี่น้องหน้าเวทีครับเป็นกำลังแห่งใจแห่งใจลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัยครับเอาก่อนสิไปมวนกันต่อกับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานอีกยกหนึ่งหัวหน้าสาวเขาไปเปลี่ยนชุดจะเข้าขออนุญาตแนะนำศิลปินผู้ร่วมเดินสายเดินทางกับลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัยผู้สั่งสีสันสั่งผลงานการแสดงครับโชว์สวยๆงามๆบนเวทีพร้อมด้วยสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันจบไปวังหันเป็นผู้สาวงามลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษนี่แม่นผู้สาวจากอำเภอราศีสไลยสาวหมอลำหุ่นมิตรแกรนน้องชะแนนพิรัญญา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ให้กำลังแข่งขันแข่งเชียร์แข่งใจลูกหลานฝากเบิ่งแย่งลูกหลานพี่น้องชาวศรีสะเกษนะเด้อเอาข้ามไปทั้งนั้นแม่นผู้สาวงามจากทางกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มศิลปินสาวศูนย์ห้าน้องคำเจ้าพราวนิกา
สวัสดีค่ะ
ผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อจากนครพนมไอ้หนุ่มฮอตบ่าวน็อตลำเพล
สวัสิดีพี่น้องครับ
น ผู้บ่าวจากทางขอนแก่นศิลปินดาวรุ่งคนเก่งน้องเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ อันนี้เป็นสาวงามจากทางบรบือมหาสารคามสาวมลำสุดสะออนน้องเบลนัชชาพร สาวมลำจากอำเภอหน้าเยี่ยจังหวัดอุบลราชธานีน้องนุชปิยวัน ผู้บ่าวหนุ่มลูกรอจากอำนาจเจริญไอ้หนุ่มมาดโก้สะกดใจน้องแซกเลิศชัย
สวัสดีพี่น้องครับ
ผู้ขาโต้งสุรชัยผู้บ่าวจากอำนาจเจริญสวัสดีพี่น้องอุทุมพรครับด้วยความหักความแพงจากพี่น้องนะครับ
เลี้ยลาเลี้ยลา
ลาใดอีกวะ
ลาลาลา
เอาคือเบาเหมือนสุคนแล้ว
ลาดิแม่
ลาใด
ลาไปเปลี่ยนสูตร
หลีกเด้อสูหยับมาพี่เด้อ โอ้ตี อากาศหนาวหนาวงูเหลี่ยมออกหากินแล้ว
ว่าเป็นงูเหลี่ยม
ฮะ
ว่าเป็นงูเหลี่ยม
เอามาแม่นงูเหลี่ยมติ เอาสมมติคืองูเหลี่ยมเนี่ย
ตรีมงูมันนี้
โอ้ตีบงู
เอาจื้อข่อยว่าได้ตีแล้วเนี่ย
อุ้ยขอยละว่าแม่นผู้ใดเจ้าไปยืนยกไก่โพดข่อยกับเบิ้งบ่คักแล้วเนาะ
เฮ้ย รายงานโตให้ข่อยเนี่ยออกมาว่าออกมาผู้เดียว
ไล่งานตัว ออกมาผู้เดียวได้บ่มีไผไล่งานตัวให้ตี
จ้าเออค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้หัวหน้าผู้นำทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพ เอาว่าอะไรเป็นอันนั้น เศร้าแม่เศร้า
เบิดคำสิเบานางกองเขา
เออเศร้าแม่ เออ ไปนั่งหันสแตกในก้อนเขาอ่ะ
หิวเขา
เขาไม่ได้ร้องจังสั้นเพียงอะไร
ลองได้ไหม
<laughs> เอาพลัดยื้อมาได้สะเด้
เฮ้ย รายงานตัวดีๆให้น้องเนี่ยพี่
อะไรงานตัวดีๆเสียงปรบมือดังๆให้หัวหน้าสาวผู้นำทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยสาวหีใหญ่ใหม่พัชรี ถือใจบ้าบาดเนี่ย
จืดใจยัง
เออ
เฮ้ยดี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 มือนี่เล่นไปได้ก็มวน
เออมวนอยู่มือนี่
เออ มือนี่ผู้ใดอยากเล่นมุกหยังได้หมดนะมือนี่เด้อบ่มีกักบ่มีกึกมือว่านกูมันเป็นว่ามันไปเบิ่งหนังกลางแปลงมาลูก
เมื่อวานพี่น้องนั่งเมืองดีดี
นั่งเบิ่งดีมือนี่พี่น้องก็นั่งเบิ่งดีนี่เต้นก็แฮงดี
ครับผม
สีกันแฮงดีครับ
เอ๊ะ มันมาเกี่ยวกับลาหันอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ฝากต้อนพี่น้องด้านหน้าเวทีลูกสละลูกสละไม่พัชรีค่ะฤดูกาลนี้มอบพวกมอบความเสียด้านหน้าเวทีให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนเพื่อมีผลงานเพลงมาฝากตอนอีบอยอีแม่ฝากสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจเนี่ยเด้อเอ้ามาที่นี่พ่อเบาหลายใจห้างผู้สาวขอขึ้นมาในช่วงแรกขออนุญาตจัดให้ตามคำขอกับหนึ่งผลงานเพลงนี้แต่ขออนุญาตให้ซุปผู้ให้เข้าไปก่อนผู้ดีสีร้องเพลง
ครับ อันว่าจังไหนก่อนว่ากัน
อันซุปผู้ให้เข้าไปผู้ดีสีร้องเพลง
แม่นติลา
ผู้ใดล่ะผู้ให้แม่
อ่ะชุ่มสูนจ้ะ
ลูกแม่มิตรผู้ดีเลยค่ะมิตรผู้งาม
เออ
ผู้ดีอะทีเนี่ย
ดีแล้ว
อันฉันนะอะ
ให้โอกาสก็ไว้
อันคนผู้ดีเข้าไปไปผู้ให้คือแม่สิร้องเพลง
เรื่องวัดมา ตลาดไปเปลี่ยนสูตรเท่า หาน
ลังไหลไหลปันปลาลูกคอก
หานังเศร้ามีแห้งกินเบียร์เย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหัวหยองเอาขาไม่ไม่แม่
ผู้ใด
นั่นละนั่นละ
ไว้ที่
เออ
เอาไปไปเข้าไปน้ำมูติ
มึงไม่ต้องเข้าไปดอกกูมีผู้กัด
มาบอกขึ้นแนวอะไรไกล
เอาแมว
หมาครับนี่แล้ว
เรียกว่าตะบะอีหยังไง เอียงเอียงก่อนให้แกว่าไหม
เจ้าเจ้างามอย่างไฟหรือเจ้างามอย่างแต่แต่หน้า
ไปสิบอกให้ฟังได้ใหญ่
เออ
คนสีงามบ่งามนี่มันต้องมีภูมิฐานเด้
พี่
จังข่อยนี่แต่งน้อยๆข่อยก็งามแห้งถือไฟข่อยแห้งงาม เออวันนี้ถือเครื่องสำอางก็แห้งงามค่ะ จังเป็นเจ้าจังสิ แห้งหลายปานไหนว้าย
ยังบาดนี่อุ้ยหัวหน้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอุ้ยใหญ่ใหญ่สามารถกินกันกันเด้อใหญ่เอ้ยโอ้ยโอ้ยของแท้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 ตกใจเบิดกลัวเป็นผีมันโอ้ยขนาดแกล้งไปเนี่ยแกล้งหนามาไปขนาดแกล้งมาไปโอ้ยตายแล้ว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 
เราบอกแม่นปอบนี่ก็ได้
นึกว่าเราเป็นปอบ
แต่ว่าหัวหน้า
แม่
เจ้างามอีหลีดิ
พี่นี่แหละเนาะ
แม่นแท้แห่งช่วงไฟดับบังหันเจ้างามคักดิ
มันบ่แม่น
ฮะ
กูตีสิมางามงามไฟดับดูดิ
ครับเดี๋ยว
บ่แม่นผัวกูยังสิมีหยังกันปิดไฟปิดไฟ ตัวเองอย่าล้างหน้าได้ไหม เออบอกเขาขาดแต่ที่มันอยากน้ำกูอะไรกูสิร้องเพลง
เอาลองลองสิร้องเพลงพิเศษ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิไปเดี๋ยวแม่สิร้องเพลงให้เต้นบอกละ เดี๋ยวแม่ร้องหนึ่งผลงานเพลงนี่ก่อน
เรื่องผลงานเพลงก่อนสิ
ผลงานเพลงปลายฟ้า
เพลงปลายฟ้า
เปิดเบียร์มากินจะป๋องแน่นอน
ฮะ
เบียร์มากินจะป๋องด้วย
เอาเปิดเบียร์มากินตั้งไหนบาท
ไม่มันม้วนเนี่ยมันนี่น้องยอมใจป๋องสองป๋องหนึ่งกว่า
มวนโยมวนโยแต่ว่า
ล่องตีห่างกันเลยเด้อ
เจ้ากินมาได้เจ้ากินแอลกอฮอล์มาได้
อ้าวมันยังจะกินไม่ได้หมาเลยมานั่งเก่งปากไว้อยู่เนี่ย
เอามันก็บ่มีไผมาดังเต็งปากแล้วแต่ว่าหมอเขาบ่ให้กินหมอเขาห้าม
หมอก็ชวนหมอแล้วว่าเป็นพ่อกูเนาะ
เอามาบอกจังสี่บาดนี้หมอก็บ่เป็นพ่อเจ้าแหละแต่ว่าบัดท้าสิตายมาพ่อเจ้าผัวเจ้าได้อยู่บ่
ฮะ
สิบ่ยากหมอคือเก่าหั่นติ
พ่อกูตายแล้ว
นั่นแล้ว
เป็นอย่างที่กินเพราะได้ละโต้ง
เอาก็กินบ่ได้ตัวไปหาหมอเขาก็ยังบอกอยู่นั่นนี่ว่าเป็นโรคตับเพราะแห้งแล้ว สิไปกินจังไดเดี๋ยวเขาสิจัดการเอง
โอ้ มาได้แท้มาเอิ้นสู้เขาไปนี่แม่แม่เป็นโรคตับดิ สมมติว่าตุ๊กติ๊กหน่อยห้ามกูกินเหล้ากินเบียร์ก็บอกว่ากูเป็นโรคตับ
เขาบอกกล้าบอกเขาย่านเจ้าตอมใจ
เฮ้ยมันตอมใจดอก แม่กูเป็นโรคตับที่สุด
เออ
เออ กูก็เสียใจแกเอาเบียร์มากินแล้วอะ
กินมาไหน เดี๋ยวเขาจะจัดการเองเพราะให้มันเล็ดลอดไปดอกเรื่องแบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้หรอไม่ได้
ฮะ
ในเมื่อแม่กินไม่ได้ผู้ใดก็ห้ามกิน
เอาจีว่างสั่น
ห้ามกินเหล้ากินยากินแอลกอฮอล์บนเวทีมันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีให้แก่เยาวชนให้แก่พี่น้อง งดดื่มแอลกอฮอล์บนเวทีบ้างไหม
เอาจีไปว่างจังไหนบ้านนี้บ่ได้เกี่ยวกันแม่มันคนละปากอยู่นี่ล่ะปากเจ้ากับปากไผ่อ่ะ
อ้าว มันก็คนละปากอยู่ที่มันเป็นเบียร์กูว่างไหม
เอาเบียร์เจ้าจะได้เบียร์พี่น้องลาฮันเอามาให้คุณแม่
มันเอาว่าไห้จะว่ามันเอาว่าไห้เย่เย่ก็ว่ากินมันไปห้องเย่มึงมั่งเลย
เอาบ้านจะได้อยากกันสิกินตัว
เอามึงจะมากินไอ้แค่ไหนเอาเรื่อง
เอากินกันเรียกแต่คนละปากแม่เอ๊ะ ไม่ก็เป็นอย่างว่ามึงนี่วะ
มึงด่าหัวหน้าหลายมึงบาป
บาปดิ
เออ
บาปกระจ้างบาปมันบ่ขี้ยาสูบสร้างมาดอก
ขี่ม้าสูบแมว เงียบเงียบ เอาว่างลงเงียบเงียบ
อุ้ยหอมกลุ่นจากเตาเย็นเจี๊ยบ
ว่าดีเนาะแม่
เป็นตะซิ่งเหรอ
ว่าดีเนาะเอื้อย หมู่บ้านนี่เงียบกิ๊บเลยหมู่บ้านนี่
เฮ้ย มึงก็ไปเปิดไกลๆกูเนี่ย
ฮะ
ไปเปิดไกลๆกู
เอาไปเปิดไกลๆจังใส่ภาษาเปิดเบียร์เสื้อเล่นอยู่อุทุมพรก็จะคอยเหมารถไปเปิดอยู่ราศีสไลด์พุ่นตี เอามาจ้างว่าไปทั่วเถอะ
มันก็บ่หล่ะ อยู่ดีๆให้กูเท่าเราเท่าเบียร์กูก็อยากคือกันตัว
เอายากกินน้ำเปล่าเอา
โว้ย
อนุโลมให้
ให้ถ้ากูกินน้ำเปล่าดิกูเที่ยวเหี่ยวอยู่บนคืนหรอลูก เดี๋ยวถ้ากูสิเหี่ยวใช้มันเลยตัวนี้
ถ้าอยากเงี้ยวก็กั้นไว้หันที่
โว้ย บอกให้ไปกินไกลๆ
กินไก่เติบอยู่หลักเอากินเอาแต่ว่าเหลืออีกป๋องนึงกินไปน้ำเปล่าหันนี่เหลืออยู่นี่
เจลิ คือว่าเอาเบียร์มากินเลย
นี่กินบ่สูอยู่นี่ เอานี่น้ำกันน้ำกัน
เอาบักอันนี้มันหล่อแหลมเว้ย มันท้าทายอำนาจมืดเว้ย
ของหัวหน้าไผกินบ่ได้สมน้ำหนามันว่าเขาเอากินบ่ เห็นเลยว่าต้องไปเงือด ข่อยอยู่นี่ถ้าคนมันจะไปย่านปานนั้นแก่มากไผมันจะกล้าว่าหยังเดี๋ยวนี้ หัวหน้ากับส่วนหัวหน้าว่าได้เกี่ยว กูฝนตกสูเอ้ย เอาเบิ้งเอากันเด้อบัดนี้เดี๋ยวค้อนว่าอยู่ใส่เอาเต็นท์มากลางมันสิเล่นต่อบ่ได้เลยเนี่ย เอามากลางให้นักดนตรีแม่เร็วๆเอาเบิ้งเอากันใส่ละสู่ค้อนไว้เอากูกับบ่เติมติบาท
ฝนไม่ได้ตกหรอก
ฮะ
ฝนไม่ได้ตก
บ่ตกจังได๋ข่อยเปียกเบิดนี่
กูนี่พูดน้ำใช่มึงอ่ะ
เอาสิตายติจังมาเฮ็ดแบบนี้มาเฮ็ดคือข่อยเป็นลูกบ่มีพ่อมีเมียแต่หันเนี่ย
เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวกูเป็นหัวหน้า
เอาหัวหน้ากระจังต้องไปเป็นหัวแม่ข่อยแม่ ก็ได้เกี่ยวกันนี่ล่ะ
เอาบักอันนี้แม่กูเป็นหัวหน้ากูเป็นผู้จ่ายเงินมึงได้ตรง
เอาได้เป็นหัวหน้าก็มีลูกน้องซื่อๆตัวจังได้เป็นล่ะ คันว่ามีลูกน้องจังข่อยเจ้าสิได้เป็นหัวหน้าบ่เอ๊ะหมาเนี่ย
แม่นสิ
ถามพี่น้องเบิ่งบ่เจีย
อยู่สองคนเป็นหัวหน้าบ่ได้ติ
บ่ได้แล้วบ่มีลูกน้องสิได้เป็นติหัวหน้า
กูเป็นหัวหน้าอย่างกูมีลูกน้องติเนี่ย
ก็แม่นแล้ว
แม่นบ่
เออแม่แม่นความข่อยเห็นว่าพี่น้องข่อยหลาย
เออ คันมึงบ่มีหัวหน้ามึงสิได้เป็นลูกน้องบ่
โอ้ยจะสิอ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นแม่เป็นแม่หลายเถาะ
เออ
ภาษาว่าเกิดก่อนข่อยจะซื้ออ่ะถ้าข่อยเกิดก่อนเจ้าข่อยฮอดได้เป็นแม่เจ้าผุนตัว เกิดก่อนข่อยเห็นหยัง
เอาไปกินเบียร์กินขนม
กินเบียร์อะไร
กินหยังก็ได้ดอกตอนนี้อยากกิน อยากกินเบียร์ ให้จูมันอยากกิน
เอาได้หยังหวาน
เบียร์ขนมปัง
ขนมปัง
เบียร์ขนมปังกับเบียร์
เออเอาไว้หันหลังสิจัดการ
มึงไม่ต้องมาจัดการ
ลองไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไก่เลย มึงไม่ต้องมาจัดการเรื่องของกู
เออลองไปไปไปฟ้าไปฟ้า
ของกู ของกู ของกู
เออเขาพูดยักแล้วเดี๋ยวสิย้ำไหล
เมียกู
เออ
ไป
สิไปใส่
ไปไหนก็ไป
เอาลองไปมันคนละตา อ้างแต่ว่ามีพี่น้องศรีสะเกษมาดูเนาะเว้าศรีสะเกษก็ได้
พี่น้องกู
ท่านว่าเก่งร้องเพลงศรีสะภาษาศรีสะเกษเบิ่งแหน่
โอ้ย หนุ่มศรีสะเกษเว้าหยังก็เว้าก้งก้ง เสียงดังโพกโพกแต่ว่าตัวคนบ่เป็น กินกินไปไปสำเนียงบ่หวานบาดใจ คงบ่มีไผอยากได้เอาไปเฮ็ดแนว ตายตายกูตายเป็นตายต้องตายแท้แท้ สาวสาวบ่แลจักสีเฮ็ดจังได้แล้ว ความดีภายใน บ่มีผู้ใดแนมเห็น ได้แต่เสียสินเล่นเล่นน้ำตาไหลยาว
โอ้ลองได้อีหลีอ่ะ
คนศรีสะเกษเนาะ
เออ
มักจังหยังนี่ตัวไฟ อู้ศรีสะเกษบ่มีไฟแดงจักเทีย
อ๋อคือสิว่าบ่มีไฟแดงอยู่ไสก็ได้มีไฟแดงคือกันตัว
บ่มีดอก
อ๋อคือสิว่าบ่มี
มีแต่ไฟแดง มักจังหยังนี่มักศรีสะเกษเนี่ยมายามใดก็สิมา
เออสัมพ่อแม่นล่ะ
ศรีสะเกษบ่มีตาย
เอาไปเกิดมากก็สิตายคือกันเบิดต่อเว้าไปทั่ว
บ่ บ่ตายเด้อ
คือสิว่าบ่ตาย
มีแต่ตายตาย ตายแล้วตาย
โอ้สัมพ่อสัมพ่อแม่นล่ะหัวหน้า
ไอ้น่ะ
ว่าสิไปติดต่อราชการอยู่ในเมียงวังอันเว้นที่ผ่านมาน่ะ
เออ
ไปนำหาสารกลางก็บ่เห็นแหม
เอาสารกลางก็ตั้งจนเทินยุ่นเด้
เอาบ่เห็นคอยถามเบิดแล้วบ่มีผู้ใดเห็น
เอาก็สิว่ามีสารกลาง
เขาว่ามีแต่สารกลางเขาว่า บ่เห็นเลย
ไปไปสิร้องเพลง
เอาลองไปไปฟ้า
ไปฟ้า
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 ไปฟ้า เอามาเห็นคือแห้งอีมนเดี๋ยววะน่ะ สิบินไปใส่คือบ่ลองอยู่นี่
ว่าได้บิน
ฮะ
ว่าได้บิน
เอาเฮ็ดหยัง
รวบรวมพลังมันใส่ขี้สูง
อ๋อเออรวบรวมพลังฮึบ
ยกแขนสูงก็ไม่ได้นี่มันหัดหนีกู
ใส่ว่าสแตก
มันตึงมันตึง ยกขึ้นมามันละตึงมันละหัดตึง
ยาจก
โอ้ย
อุ้ยทุเรศทุเรศ
หาย หายใจกับว่ายิ้ม อีน้อยๆนี่หาย
จ้าไปจกยุบหลาดอุ้ยทุเรศทุลังนาเกียรติ
ขออนุญาตประโยชน์
เออ ไปไหน กูยืนฟังอยู่ข้างหลังบ่ร้องเพลงอยังเถื่อ
ไม่ต้อง
รถมีแต่เว้า
บ่เกี่ยวเด้อ
คือมีแต่เว้าแท้
บ่เกี่ยวกัน
โอ้มาซอยแม่น่ะตองไปใส่ไปเรียง
ฮะ
ออกมา
พยาน
นะ ให้เพิ่นได้เว้าตลอดเลยเจ้า
ไปมองไหนไม่ได้เป็นว่าไปบ่ไปเบิ่งอีไม่พัชรีไปยังไงมีแต่เว้า
มึงลงมาไหม
ฮะ
กูจ่ายค่าตัวมึงดิ
เอาพอใจกับสร้างแล้วพอเดี๋ยวเงินน้ำเจ้า
คนแรกคนคนที่ขึ้นมาโมเมนตุกติกหน่อยครับ
เออมึงเอามานั่งไป
นี่ผู้ใจกินดำเนี่ย
มาได้สิลอง
สวัสดีค่ะหัวหน้า ป้าขึ้นรอแท้
แน่ แน่แน่
แหงเบิ้งไกลๆแหงรอไว้
แน่
โตกะหอม
อย่าไปเบิ่งใกล้ปานนั้น
เออ
บาด
ฮะ
โต้ก็โต้ก็หอมเด้อ
แล้วถามว่าเมียเมียจะบอก
โต้ โต้ก็หอมแก้มก็หอม
เออ
มื้อนี้มาขายหยังเนี่ย
หืม
มาขายหยัง
เมื่อนี้มาขายยาสร้าง
ฮะ อยากสร้างเอียง
อย่าอย่าสร้างตัวมาขายยาให้เด็กหน่อย
มาขายยาให้เด็กน้อย ยาสร้างเอียงไง
ยาสร้างตา ตายังนึก
ตานกเขา
บอลนกเขาหลาบอลองแล้ว
เอามาขายยาสร้างมาขายยาดอง
ลาลาเสียงเงียบ
โอ้มื้อนี้ล่ะเสียงแหบ
ลาไอบักลาไอ
ยังสั่นบักหลาก็ต้องลอง มายืนให้กำลังใจใหญ่กับพ่อ อืม
อ้าวอย่างแม่
บ่ต้อง
โอ้เพิ่นถามว่าเจ้าสิร้องเพลงหยังพอนะ
ลองอยู่บ่
ลาก็เสียงเงียบแต่ก็เสียงเงียบเสียงอะไรอยู่
ลองเลยลองเลย อ่ะเร็วเร็วนกเขา
สาบานเพิ่นได้บ่
เอาสามคน
คนคนแรกที่ขึ้นมาไอ้มาดูแลโบแมนครับ
ร้องรถหัวหน้าไอซื่อๆดอกเพลงคนตายตายไปบ่ได้ร้องนี่
อาจารย์นักดนตรีสาวบ้านพง จากตุ๊กติ๊กน้อยหมอยลำดักจ้ะ
ว่าไหมเสียงว่ามีแล้ว เอาเต้นกับแม่เต้น สาววันเงินบังเอิญได้พบเจ้าแม่ค้าขายเหล้าเมื่องานประจำปี ขายปิ้งไก่มาตัวดินหอมแก้มมากมีเราหยอกคนดีว่าเส้นได้พอสามไว้ น้องบอกอายว่าบ่ได้ดอกนะเขาซื้อเขามาที่เส้นได้จังใด อายเว้าสาวกระทรงคืออยากนายโยกเงินใจลิ้นเสร็จอายเลยนะ ยังแหบ ลิ้นเรื่อยๆลิ้นที่ที ลงงานปีนี้พอเราดีว่าลำดังกินเหล้าสาวลิ้นอยากกินจากร้อยร้อยลังกับน้องก่อนตังไออยากขึ้นเป็นเบอร์โย แก้มเปิ้นเปิ้นสาวบ้านเปิ้นขายเหล้า คิดน้ำเจ้าเมื่อจากกันมานานโล
ค้านาหานเจ้าผู้ห่วงเบอร์โทรใจอายสิโซคิดฮอดสาวบ้านเพิ่น เอาพรแม่พร รินเรื่อยเรื่อยรินดีดีเที่ยวงานปีนี้พอเราดีหมอลำดัง กินเหล้าสาวลินอยากกินจากร้อยร้อยลังก่อนนอนก่อนนั่งแค่อยากเปลี่ยนเป็นเบอร์โทร แก้มเปิ้นเปิ้นสาวบ้านเปิ้นขายเหล้าคิดน้ำเจ้าเมื่อจากกันมานานโพ แม่ค้านาหานเจ้าผู้ห่วงเบอร์โทรใจอายสิโซคิดฮอดสาวบ้านเพิ่น โอ้พี่น้องหนาวบ่ ลงมาสามมือเสียงไปนี่ ไปพี่น้องพระเอกออกแล้วไปพากันกลับบ้าน
ว้าย รับได้ไหนบ้างได้ฟังเพลงไปฝ่าอยู่
อ้าวแม่นปะ
โอ้พอแล้วฉันหน้าของดีมีหน่อย ไปไปนอน
เอาคือไร
ไป
ไปไปที่จับมือน้ำแม่แม่น่ะหัน
อ่าได้จังสันเดี๋ยวก่อนสิลองเพลงปลายฟ้า
โอเค โอเค